โอ้ไม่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  อืม นี่โอ้ หลับตาแป๊บ เอาละครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมนะครับมื้อนี้พบกับผมอีกเช่นเคยครับกับช่อง NONPOR Channel นะมื้อนี้ก็ มาพ้อกันยามมื้อแลงครับผมนะมื้อนี้สิพามาเบิ่งเนื้อเสือครับอันนี้สั่งมาจาก ในแอปสีส้มนะครับเนาะนี่ก็สั่งมากระปุกหนึงนี่น้อยๆนี่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทว่าซ่านว่าคือว่าคือที่แรกคือว่าใหญ่อยู่เนาะสั่งไป พอของจริงแล้วเป็นน้อยๆแค่นๆอันนี้เป็นส่มส่มเนื้อเสือนะครับเนื้อเสือร้องไห้นะครับมาเผยให้เบิ่งเลยต่อหน้านี่ ผู้ใดอยากสั่ง เอามาซิมก็สั่งได้เลยนะ นี่ มันจะเป็นแบบกระเทียมอัดหน้าไว้จังซี่ อืม ตอนจังใดพี่น้องอ่าตอนแบบย่าง เขาจะเห็นมาเป็นตอนใหญ่ๆเออ ได้แล้วเนาะต้องเผยออกมาให้เบิดครับต้องเอามาให้เบิด เป็นเนื้อเสือแท้บ่นะเนื้อธรรมดา เอามา อันนี้กันหรือเปล่า นี่เป็นเนื้อเสือกับตอนส่ำนี้แหละ นี่ก็สิได้ประมาณนี้ <laughs> เดี๋ยวผมสิเอาไปย่าง หอมๆจักหน่อยเนาะเป็นจั่งใดมันเป็นยังนี่เราซิมกระเทียมมันก่อน อืมเอาได้การอยู่ครับ อืมแล้วผมเอาไปย่าง แซ่บๆหอมๆก่อนพี่น้อง โอ้ไม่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  หอมรสหอมกลิ่นของเอ่อ ของการหมักนะครับ ส่ม ส่มส่มส่มเนื้อ เสือร้องไห้พูดแล้วโอ้โห ทั้งบอกทั้งน้ำลายไหล หอมขนาดนักเลยพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อเฮ้ย มามิ นี่ก็นั่งรอ <laughs> เอาแล้วครับนี่ก็สุกแล้วล่ะครับบัดนี้แบบสุกเพิ่มนะครับเหลืองๆหอมๆเฮาก็ ไปไปซอยกันเลยครับบัดนี้โอ้ยคักขนาดหอมขนาดนักเลยนะ มามาเริ่มต้นที่ตอนนี้กันเลยนะครับโอ้โหมันย่อยตับๆเลย อืม ยังโอ้โหตอนกำลัง หน้าเสียเลยนะครับ มาแก้ว ขมขมแก้วดีแท้เลยพี่น้องอันนี้ จิลองเทสดูก่อนนะครับมันจะแตกจุบจับจุบจับในปากบ่ นี่ โอ้โห หลับตาแป๊บ อืม เอาละครับนี่ผักภูเขานะครับนี่เตรียมไว้เรียบร้อยนะครับนี่ต้นหอมกระเทียมพริก โอ้ลูกโดดนี่ซอยเรียบร้อยนะครับซอยห่าง แจ่วขมอันนี้ดีปลาคอนะครับขมๆกันเลยนะมาผักเม็กก็มาครับนี่ข้าวเหนียวก็พร้อมมายาวกันเลยครับพี่น้อง จวดจวดจวดมึก แต่ว่ามื้อนี้บ่มีแนวจวดนะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเย็นๆอ่ะอ่ะขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผม โอ้ อืม อืม ดีไปคอ เสียงนกเป็ดน้ำ อืม อืม รสชาติของนี่ก็จะเป็นแบบ คล้ายๆแหนมแหนมออกแหนมจังหน่อย แหนมเสือ กินแต่หม่องมันๆมันก่อนนี่แหละแซ่บ โอ้โห ได้ละแนวมาเห็นดิ ยาวยาวยาว โอ้โห สำหรับคลิปนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันหลายๆเลยพี่น้องเด้อ อ่านดูคอมเมนต์ กินให้มันสมกับราคา กระปุกหนึ่ง เอาละตอนนี้สุดท้ายแล้วพี่น้องเนาะเราคลิปสียาวโพด อืม ตอนนี้เอาเบิดพอดีละ